มันไม่ยุติธรรม มันน่าเกลียด ผมขออภัยครับที่ผมต้องพูดความจริง จากใจผม เลิกสักทีครับ ทำร้ายประเทศนี้ ทำร้ายชาวนาเลิกสักที แบงค์ไหนก็แล้วแต่ที่ปล่อยให้ชาวนาได้เงินไม่ใช่ไปถอนมันต้องไปฝาก มันกลับกันหมดนะครับมนุษย์วันนี้คนไทยอ่ะแล้วมันจะอยู่กันยังไง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่จับประเด็นร้อนนะครับ อยู่กับผมณัฐพงษ์ ธีรภัทรานนท์นะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าร้อนๆเลยนะครับสำหรับเรื่องของการแถลงในแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในโครงการรับจำนำข้าวของทางรัฐบาลนะครับ3ท่านที่คุณผู้ชมเห็นเกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวโดยตรง ท่านแรกอยู่ทางด้านของซ้ายมือผมนะฮะก็ ยังไงดีซ้ายมือผมก็คือขวามือคุณผู้ชมนะ <laughs> คือท่านที่นั่งอยู่ฝั่งนี้เนี่ยนะฮะก็คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คนกลางก็จะเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณนิวัฒน์ ธำรงบุญทรงไพศาลส่วนคนที่พูดเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ระบายความในใจก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยนะครับสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นเราติดตามมาโดยตลอดนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวแนวทางในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรจะทำอย่างไรล่าสุดในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคงได้ติดตามนะครับว่ามีการปล่อยกู้นะฮะให้กับสถาบันการเงินก็คือทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับโดยธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้ก็คือทางด้านของธนาคารออมสินมูลค่า 5,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางผู้อำนวยการธนาคารออมสินคุณวรวิทย์ชัยลิมปะมนตรีก็ออกมาแถลงข่าวนะครับถึงการปล่อยกู้ดังกล่าวเป็นการปล่อยกู้ตามปกติที่เรียกกันว่า Interbank นะฮะก็เป็นการปล่อยกู้ระหว่างธนาคารหรือว่าระหว่างสถาบันการเงินคำถามที่ตามมามากมายหลากหลายครับว่าเหมาะสมหรือไม่การปล่อยกู้แบบ Interbank มันมีแบบ Overnight คืนเดียวชำระเงินหรือว่าเป็นเรื่องของสภาพคล่องของธนาคารที่มันบกพร่องไปจะต้องหาเงินมาเติมหรือจริงๆแล้วธนาคารที่มีสภาพคล่องล้นหลามอยู่แล้วก็ยังสามารถที่จะไปกู้ในระหว่างธนาคารหรือว่า Interbank ได้นะนี่ก็เรียกว่ามีหลากหลายประเด็นมากมายนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตามมาวันนี้พี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับที่เห็นข่าวดังกล่าวแล้วอาจจะเรียกได้ว่าคล้อยไปตามกระแสทำให้มีการไปถอนเงินกับทางธนาคารออมสินล่าสุดที่เป็นตัวเลขออกมานะครับทางด้านของผู้อำนวยการธนาคารออมสินมีการเปิดเผยออกมานะครับช่วงตั้งแต่เช้า 8 โมงกว่าๆ 9 โมงจนถึง 16 นาฬิกากว่าๆ 30 นาทีเนี่ยนะฮะ 4 โมงเย็นเนี่ยนะครับก็ ธนาคารในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงพื้นที่ภาคใต้มีประชาชนไปถอนเงินกว่า 30,000 ล้านบาทขณะเดียวกันมีฝากอีก 10,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าติดลบเท่าไหร่วันนี้วันเดียวนะครับ 20,000 ล้านบาทเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้ครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ภารกิจของธนาคารออมสินทำได้หรือไม่ได้ทำความเข้าใจกันหน่อยว่า Interbank คืออะไรและขณะเดียวกันว่าในส่วนของธนาคารเขาจะต้องมีความรับผิดชอบอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณดา จันทร์สมนะครับคณบดีคณะพัฒนาการเศรษฐกิจของนิด้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเรียนถามอาจารย์อย่างนี้ก่อนละกันคือพอเห็นข่าวนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าทุกคนตกใจหมด
ค่ะ
นะฮะโอ้โหเห็นวันนี้ผมเนี่ยนะฮะเนี่ยทางด้านของคุณวรวิทย์ชัยลิมปมนตรีผู้อำนวยการธนาคารออมสินยอมรับว่าวันนี้มีคนถอนเงินติดลบถึง 20,000 ล้านบาท นะฮะแต่ปริมาณดังกล่าวไม่ถือว่ามากนักเพราะว่าธนาคารยังพอรับได้เนื่องจากธนาคารมีสภาพคล่องส่วนเกินสูงถึง 200,000 ล้านบาทแล้วก็ยืนยันว่าธนาคารจะยังไม่มีการปล่อยกู้ให้กับธกส.เพิ่มเติมแน่นอนหากลูกค้ายังคงตั้งข้อสงสัยอยู่นี่แค่บางเรื่องนะฮะแต่ว่ามันโยงมาโดยตลอดว่าเอาล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้อาจารย์ลองฉายภาพให้ดูหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคำถามของผมเนี่ยเยอะนะฮะ Interbank คืออะไร ภารกิจของธนาคารออมสินจะปล่อยกู้มันทำได้ มากมายมหาศาลเลยหรือเปล่าหรือว่าจะไปกู้ให้กับธนาคารของรัฐได้แบบตัดสินใจได้โดยง่ายอะไรหรือเปล่ายังไงครับ
คือจริงๆต้องเรียนคุณณัฐพงศ์ก่อนนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมว่าจริงๆธนาคารออมสินเนี่ยเราต้องมองว่าเขาเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะซึ่งสถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยจัดตั้งขึ้นเนี่ยตามนโยบายของรัฐนะคะเพื่อการพัฒนาซึ่งจริงๆแล้วก็คือเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจแล้วก็สนับสนุนการลงทุนต่างๆนะคะภายใต้การดูแลของกระทรวงการคลังนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้มอบหมายให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเข้ามา
ครับ ครับ อืม
ดูแลเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนกับธนาคารพาณิชย์อื่นๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ย
ครับ อืมอืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาดูแลตัวสถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยเฉพาะในส่วนของการตรวจสอบผลการดำเนินงานแล้วก็อาจจะดูแลในเรื่องของความเสี่ยงของสถาบันการเงินเฉพาะกิจด้วยนะคะก็จะไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลเหมือนของธนาคารพาณิชย์ปกตินะคะซึ่งอันนี้เราจะต้องเข้าใจว่าการกำกับดูแลเนี่ยก็จะไม่ได้มีมากมาก
ครับ อืม ครับ
เข้มข้นเหมือนกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยใช้กับธนาคารพาณิชย์ทั่วๆไปนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยธนาคารออมสินเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะซึ่ง
ครับ อืม
ในรูปแบบสถาบันการเงินเนี่ยมีรัฐบาลเป็นประกันนะคะนั่นหมายความว่าอย่างไรกระทรวงการคลังดูแลกำกับดูแลแล้วก็การดำเนินธุรกิจเนี่ยอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติของธนาคารออมสินเองพุทธศักราช
ครับ ก็คือการจัดตั้งธนาคารออมสินเองถูกไหม
ใช่พุทธศักราช 2489 นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารออมสินโดยวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยนะคะเป็นธนาคารเพื่อการออมนะคะต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่าเป็นธนาคารเพื่อการออมเพื่อสำหรับประชาชนส่งเสริมให้ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยออมเงินนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ของธนาคารออมสินส่วนมากเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการออมแล้วก็เจาะกลุ่มเป้าหมายไปที่ผู้มีรายได้น้อย
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะซึ่งอาจจะมีรูปแบบของบริการหลายๆแบบให้เห็นทีนี้ให้เห็นได้บ้างอย่างที่ทำได้พิเศษเลยก็คือเรื่องของสลากออมสินซึ่งไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์ทำได้นะเฉพาะสถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยทำได้
ครับ อืม ครับ
ตรงนี้มันก็ทำให้มีคำถามว่า จริงๆแล้วถ้าปล่อยสินเชื่อในลักษณะที่เป็น interbank ให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเนี่ย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วธกสเองก็เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจที่
เฉพาะกิจเหมือนกัน
ภายใต้ กระทรวงการคลังเช่นเดียวกันแล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังนะคะเหมือนกัน
ครับ ผมพยายามจะฉายภาพอย่างนี้ดีไหมอาจารย์ถ้าผมฟังอาจารย์แล้วผมสรุปเนี่ยคือ
ค่ะ
ถ้าดูเฉพาะสถาบันการเงินก่อนนะ
ใช่
เราจะมี2ส่วนเราพูดง่ายๆมี2ส่วนใช่ไหมฮะสถาบันการเงินเอกชนทั่วไปธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
A ธนาคารพาณิชย์อ่ะสีเขียวสีฟ้าสีส้มอะไรสีน้ำเงินเลยเนี่ยนะฮะอันนี้คือธนาคารพาณิชย์
ธนาคารพาณิชย์ ทั่วไป สีฟ้าสีน้ำเงิน ได้หมด นะ ใช่
ใช่ไหมอันนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย
ของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเขาจะมี กฎเกณฑ์ในการกำกับดูแลที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ใช้กฎเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานสากลเลยที่เราเรียกว่าเป็น Basel II เนี่ยเป็นหลักเกณฑ์ในการกำกับดูแล
อันนี้คือธนาคารพาณิชย์ใช่ไหมฮะ
ธนาคารพาณิชย์ เรียกธนาคารพาณิชย์ค่ะ
และอีกอันหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงก็คือธนาคารเฉพาะกิจ
สถาบันการเงินเฉพาะกิจใช่
สถาบันการเงินเฉพาะกิจใช่ไหมฮะจะมีธกส
ใช่ มีธกส.มีธนาคารออมสินมีธนาคาร
ออมสิน
SME Bank
SME Bank
ค่ะพวกนี้
พวกเนี้ย
Exim Bank ด้วย
Exim Bank ด้วย
ใช่อันนี้ก็จะมีหน้าที่ในการรับฝากเงินได้แล้วก็ปล่อยสินเชื่อได้
ครับ กรุงไทยเป็นไหมฮะ
กรุงไทยเป็นธนาคารพาณิชย์ค่ะ
กรุงไทยนี่พาณิชย์นะเอาให้ชัดนะฮะเราแยกให้ชัดนะฮะธนาคารพาณิชย์กรุงไทยนี่อยู่นะเพราะว่ากรุงไทยเราก็บอกเอ้ยโอ้โหกระทรวงการคลังก็ถือหุ้นมากอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะกระทรวงกำกับดูแลอะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดกรุงไทยเป็นธนาคารพาณิชย์นะอยู่กับทางธปท.นะฮะส่วน
กรุงไทยเป็นธนาคารพาณิชย์ค่ะ ใช่ ค่ะเป็น KTB ใช่ค่ะ เป็นธนาคารพาณิชย์อยู่ภายใต้ ธปทใช่ค่ะ
3-4 ธนาคารเมื่อสักครู่ออมสินนะฮะธกส
ออมสินธกส. Exim Bank SME Bank
SME Exim Bank 4ธนาคารนี้สถาบันเฉพาะกิจ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาว่ากันนะฮะสถาบันเฉพาะกิจเนี่ยเขาต้อง
ค่ะ
มีวัตถุประสงค์
นี่ ใช่ของแต่ละสถาบันการเงิน
ว่าจะต้องทำอะไรใช่ไหมฮะ
ในการที่จะออกมา
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปคุยกันต่อฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ธนาคารออมสินตัวจริงเสียงจริงหน่อยนะฮะประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธนาคารออมสินนะฮะคุณลิขิตกลิ่นถนอมนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับคุณลิขิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้วันนี้เห็นได้ข่าวมานี่ทางธนาคารออมสินนี่เรียกว่าให้บริการพี่น้องประชาชนค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการถอนเงินเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางสหภาพผมเห็นข่าวด้วยนะครับว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ปล่อยเงินกู้อันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ คืออย่างนี้นะครับ ต้องเล่าให้ฟังว่าจริงๆเนี่ย ทางธนาคารที่เขาปล่อยเงินให้ธกส.เนี่ย มันเป็นธุรกรรมปกติ
ครับ
นะครับ แต่เนื่องจาก ทางพี่น้องลูกค้านะครับ ลูกค้าอาจจะ ยังไม่เข้าใจในเรื่องของ Interbank เขาคิดว่าปล่อยให้เกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าว
ครับ
วันนี้ก็เลยเกิดกระแสเยอะเลย
อืม
นะครับ ก็จากถอนไป 30,000 ล้านโดยประมาณนะครับ เป็นวงกลม ทั่วประเทศ แล้วก็มีเงินฝากเข้ามาประมาณ 10,000 ล้าน
ครับ
ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับ
ครับผมติดลบประมาณสัก 20,000 ล้านถูกไหมฮะ
โดยประมาณครับ
ครับแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงฮะในฐานะที่เราเป็นสหภาพแรงงานแล้วก็เห็นวันนี้มีข่าวด้วยเหมือนกันว่า อาจจะให้ทางผู้อำนวยการเนี่ยระงับการที่จะปล่อยกู้เพิ่มเติม
ใช่ครับ ก็คือหยุดทั้งหมดเลยเนื่องจากทางลูกค้าประชาชนเนี่ย นะครับเกิดความกังวล ก็เพราะนั้นสถานการณ์เนี่ยมันไม่เหมาะ นะครับความเสี่ยงเกี่ยวกับวิกฤตการเมืองไม่เหมาะก็ขอให้ธนาคารเนี่ยหยุดซึ่งธนาคารก็หยุดหมดละ
ครับ
ตอนนี้หยุดหมดละนะครับ
ของเดิมเหรอฮะของเดิมที่ปล่อยไปเมื่อวันที่13 กุมภาพันธ์
ก็ของเดิมที่ปล่อยไปก็คือมันเป็นธุรกรรมปกติ 5,000 ล้านนะครับปล่อยเมื่อวันที่
ครับ
13 ซึ่ง ธนาคารได้มีข้อตกลงเป็น MOU กับทางธกส.ไว้ตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม นะครับแต่อย่างไรก็ดีเมื่อเย็นนี้เองเพิ่งได้คุยกับ ประธานสหภาพของธกส.นะครับ
ครับ
ก็บอกว่าก็บอกทางธกส.ว่าก็ยังไงก็ถ้าเอาเงินมาคืนได้ก็จะได้จบไป ซึ่งทางธกส.เองก็ รับไว้แล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะลองไปหารือดู
ครับ พรุ่งนี้ก็คือในส่วนของธกส.จะไปหารือกับทางผู้จัดการใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทางผู้จัดการใหญ่ครับว่าสามารถที่จะคืนเงินธนาคารออมสินได้ไหมถ้าบอกว่าไม่ได้ใช้
ครับ
นะ ไม่ได้ใช้แต่ก็ยืนยันไว้ครับว่า 5,000 ล้านเนี่ยไม่เกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าว
ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากจะฝากอะไรถึง คุณผู้ชมที่เป็นลูกค้าของออมสินไหมฮะ
ครับก็ประการแรกก็ต้องฝากขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจริงๆซึ่งจริงๆธนาคารเนี่ย ยืนยันไว้เลยนะครับธนาคารออมสินจะไม่ทำธุรกรรมอะไรที่ ยังไม่โปร่งใสยังไม่ชัดเจนทางด้านกฎหมายไม่ทำแน่นอนเรามีธรรมาภิบาลขององค์กรไม่ทำแน่นอนแต่
ครับ
ธุรกรรมที่เป็นเรื่องปกติครั้งเนี้ยเป็นเรื่องปกติจริงๆนะครับเป็นเรื่องปกติซึ่งธนาคารปล่อย interbank ให้กับอีก30กว่าแบงก์เหมือนกัน ทั้งในและก็ต่างประเทศให้เหมือนกันเลยครับให้ปกติแต่เผอิญว่าครั้งเนี้ยที่ไม่ปกติเพราะว่า
อืม ครับ
ทาง สถานการณ์บ้านเมือง เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความหวั่นไหวเนี่ยก็เลยต้องฝากขอโทษแล้วก็ หยุดการให้กู้ interbank กับธกส.
ครับ
ครับ
ครับผมเอ๊ะคุณลิขิตครับผมถามคำถามสุดท้ายจริงๆว่าคือในส่วนของปกติทั่วไปออมสินที่มีการปล่อย interbank หรือว่ามีการกู้กันระหว่างธนาคารเนี่ยฮะวงเงินมันถึงขนาดนี้ไหมฮะถึง 5,000 ล้านบาทหรือว่า ระยะเวลาในการให้กู้เนี่ยมันยาวถึง 30 วันอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้คือเงินเนี่ยจะเป็นตั๋วเงิน
ครับ
นะครับใบหนึ่งก็ 5,000 3,000 7,000 ได้ทั้งหมดครับแล้วแต่ข้อตกลง
ครับ ระยะเวลาล่ะครับ
ระยะเวลาก็เนี่ยครับประมาณ30วัน7วันก็มีครับขึ้นอยู่กับว่าความต้องการเขา
อืม ครับผมครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณลิขิตกลิ่นถนอมนะครับวันนี้ก็ยืนยันนะฮะว่าในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อย่างที่ทางคุณวรวิทย์ชัยลิมปมนตรีผู้อำนวยการของออมสินบอกมาครับอาจารย์ว่า ก็ติดลบประมาณสัก 20,000 ล้านบาทแล้วก็บอกว่ายืนยันว่าทางธนาคารเองจะไม่ปล่อยกู้นะฮะกับโครงการหรือว่าสัญญาเงินกู้ต่างๆที่ยังไม่โปร่งใสหรือว่าชัดเจนนะฮะก็เดี๋ยวรอต่อไปนะกลับมาคุยกับอาจารย์ต่อว่าเอาล่ะพอเราแยก
ค่ะ ค่ะ
แยก part ออกมาเห็นภาพแล้วว่าในส่วนของธนาคารพาณิชย์ธปท.ดูแลในส่วนของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐอันนี้กระทรวงการคลังหรือว่าอาจจะเป็นกระทรวงอื่น
ค่ะ เฉพาะกิจ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นกระทรวงการคลังหมดถือหุ้นเยอะสุดอะ
ถ้าพูดจริงๆสถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยนะคะกระทรวงการคลังจะเป็นคนดูแลอยู่แล้ว
ครับ ดูแลหมด
ซึ่งสถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยเราต้องแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยนะคะ
อืมอืม
ส่วนที่รับฝากเงินกับผู้ประชาชนโดยตรงเนี่ยมันก็จะมีอยู่2แบงค์ด้วย4แบงค์ด้วยกันเหมือนกันก็คือออมสินธกสธอสแล้วก็อิสลามแบงค์นะคะอันนี้ก็คือรับฝากเงินมีการรับฝากเงินกับผู้ประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะส่วนอีก4แห่งเนี่ยนะคะจริงๆเขามี8แห่งเนี่ยที่เป็นหลักๆเลยอีก4แห่งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับฝากเงินโดยตรงจากประชาชนนะคะก็จะเป็นพวก
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
SME Bank Exim Bank แล้วก็จะมี บรรษัทเขาเรียกว่าบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมบสย
ที่ ครับบสย ครับ
กับบรรษัทตลาดรองสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยซึ่งอันนี้เขาก็จะไม่ได้ทำธุรกรรมกับประชาชนแต่ว่าเขาก็จะเป็นลักษณะของสถาบันการเงินที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำตามวัตถุประสงค์
อืม อืมอืม
ต่างๆกันยกตัวอย่างเช่นอย่างExim
ครับ
Bank เนี่ยก็อาจจะส่งเสริมผู้ส่งออก SME Bank ก็จะเป็น รายย่อยไปนะคะเป็นผู้ประกอบการรายย่อยไปทีนี้ผู้ที่รับเงินฝากโดยตรงกับประชาชนแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ประชาชนได้ใช้บริการเนี่ย
รายย่อยอ่า ครับ
ใน4แบงค์เนี่ยก็แต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปอย่างที่นาดาเรียนนะคะว่าออมสินเนี่ยก็จะเน้นที่ความเป็นธนาคารประชาชน
อ่า ครับ
เน้นการออมเน้นส่งเสริมให้เกิดการออมกับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนผู้มีรายได้น้อยเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นการเสริมวินัยในการออมไปส่วนธกส.คงจะต้องส่งเสริมในเรื่องของเกษตรกรนะคะมีการ
อืม ครับ
ดูแลในเรื่องของสินเชื่ออะไรก็คงจะเน้นไปในเรื่องของเกษตรกรเป็นหลัก
อืม
ส่วนธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเขาก็คงเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย
ครับ
นะคะส่วนในเรื่องของอิสลามแบงก์เนี่ยก็เป็นตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้นมาตามหลักศาสนา
ครับแต่ว่าพอเรา
อันนี้
zoom in เข้าไปเอาละเราวันนี้เราคงเจาะที่2แบงค์ใหญ่ๆใช่ไหมฮะก็คือที่มันเป็นปัญหาแล้วก็เกิดการถอนเงินจำนวนมากเนี่ยนะฮะก็คือธนาคารออมสินกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ผมลองไปดูที่ออมสินก่อนออมสินเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ใช่ใช่ การเกษตรค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือวัตถุประสงค์ก็คือเน้นเรื่องของการออม
ค่ะ
ใช่ไหมแต่แน่นอนคือรับมาเนี่ยจ่ายแต่ดอกอย่างเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าออมอย่างเดียวเนี่ยคือผมจ่ายดอกอย่างเดียวผมเรียกว่ามีแต่รายจ่ายอ่ะผมไม่มีรายได้
เขาปล่อยสินเชื่อด้วย
อ่า
เขาปล่อยสินเชื่อด้วยซึ่งสินเชื่อของเขาเนี่ยก็จะเน้นที่สินเชื่อตามนโยบายก็มีนะคะแล้วก็สินเชื่อที่ให้กับสินเชื่อที่อยู่อาศัย
ครับ ไอ้หาบเล่แผงลอยอะไรพวกนี้ใช่ไหม
หมดเลยค่ะเป็นธนาคารประชาชนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสินเชื่อที่ให้สินเชื่อธุรกิจเขาก็ทำนะคะไม่ได้หมายความว่าเขาจะเอาเฉพาะประชาชนเท่านั้นเพราะฉะนั้นธนาคารออมสินเนี่ยเขาทำธุรกรรมได้หลากหลายมาก
อืม ครับ
สินเชื่อธุรกิจสินเชื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อตามนโยบายรัฐเขาก็ทำนะเพียงแต่ว่าโดยความเข้าใจของเราธนาคารออมสินเนี่ยจะค่อนข้าง จะเรียกว่ายังไงอ่ะการที่จะใช้นโยบายรัฐเข้าไปเอาเงินจากธนาคารออมสินออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นภาพที่เราเห็นบ่อยนักอย่างธนาคารประชาชนเนี่ยก็จะมีโครงการที่ชัดเจนที่จะให้ปล่อยสินเชื่อให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้
ครับ อืม ครับ
อันนี้เขาก็จะมี นโยบายที่ชัดเจนแล้วธนาคารออมสินก็จะกำหนดหลักเกณฑ์ในการพิจารณาสินเชื่อที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าจะปล่อยสินเชื่อให้กับประชาชนในลักษณะแบบไหนอันนี้ก็เป็นธรรมดาหาแหล่งรายได้ธรรมดาก็คือดอกเบี้ย
อืมอ่ะ อันนี้ก็คือเราก็เห็นภาพว่าเอาละถ้าสมมติว่าทางรัฐบาลเขามีนโยบายมาทางธนาคารออมสินในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวเองก็ทำธุรกิจด้วยใช่ไหมฮะเขาก็สามารถที่จะดำเนินการได้แต่ก็ต้องกำหนดให้มันสอดคล้องนโยบายอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
ธนาคารประชาชน
ใช่ปล่อยสินเชื่อให้กับประชาชนโดยตรงอย่างเงี้ยเขาก็ทำนะคะไม่ได้ว่าเขาไม่ทำได้หมดเลย
หาบเร่แผงลอย คนหนึ่งไม่เกิน50,000 บาท30,000 บาทที่เราเคยเห็นเนี่ย
ใช่ธุรกิจเองเขาก็ให้ทั้งธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่เขาก็มีไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ไม่มีเลยนะคะเขาก็ทำเหมือนกับธนาคารปกติเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องหารายได้จากดอกเบี้ยเหมือนกัน
ครับ แต่ความเข้าใจของคนทั่วไปครับอาจารย์ผมบอกว่าอุ้ยพอพูดถึงธนาคารออมสินเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คิดถึงเลยก็คือแบบเด็กอะทุบกระปุกอะ เก็บตังค์วันละบาท2 บาทใช่ไหมฮะอาจารย์คือวันละบาท2 บาทหยอดกระปุกหยอดกระปุกหยอดกระปุกไว้เนี่ยแล้วพอแบบเอ้ยสิ้นเดือนคุณแม่มาปุ๊บทุบกระปุกแล้วไปที่แบงก์ไปที่ออมสินไปฝากเงินที่ไหนไปฝากที่ออมสินอันนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะฮะแล้วก็2ก็คือสลากออมสิน
ค่ะ
จริงๆผมว่าส่วนใหญ่เข้าใจกันเท่านี้
โอ้แต่ว่าอย่ามองออมสินเล็กนะคะธนาคารออมสินนี่มีสินทรัพย์
อ่า
2.2 ล้านนะคะประมาณ 2.2 ล้านล้านนะคะคือจริงๆเขาไม่ใช่ธนาคารเล็กนะคะเขาเป็นธนาคารที่ใหญ่มากแล้วก็มีเงินเพียงแต่ว่าลักษณะของธนาคารเนี้ยเขาระดมทุนด้วยการฝากเงินซะเยอะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในสินทรัพย์ประมาณ
ฮะ โอ้ ครับ
2.17 ล้านล้านเนี่ยค่ะจะเป็นเงินฝากสักประมาณ 1.87 ล้านล้านล้าน
อืมอืมอืม
ซึ่งนั่นหมายความว่าเงินที่เขาได้มาเนี่ยมันมาจากการออมจริงๆมันมาเพราะว่าถ้าในแง่หนึ่งก็คือว่าสินทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยแหล่งเงินที่เอามา
ครับ
support สินทรัพย์ตัวเนี้ย มากกว่าเยอะอ่ะ
อืมอืม
2.2 ล้านล้านนะ 1.8 1.8 เนี่ยมาจากเงินออม
เงิน 1.8 นี่มาจากเงินออมใช่ไหม
มาจากเงินออมมาจากเงินฝากก็เรียกว่าเงินฝากแล้วกันมาจากอย่าเรียกว่าเงินออมเพราะเราไม่แน่ใจว่าการฝากเงินเนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบเงินเป็นธุรกิจเองมาฝากก็ได้เพราะว่าดอกเบี้ยเขาในบางช่วงเวลาก็สูงสถาบันบางแห่งเองก็ใช้เขาเป็นแหล่งในการหาผลตอบแทนเหมือนกันเพราะว่าเขาเองเขาก็สามารถที่จะออกผลิตภัณฑ์ที่มีเป็นดึงดูดแหล่งเงินได้เยอะ
อาจจะ อ่า สูงใช่ ครับแล้วถ้าย้อนกลับมาเอาละธนาคารออมสินเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าอย่างนี้แล้วเราเห็นภาพแล้วว่าเขาทำอะไรบ้างใช่ไหมฮะทั้งรับฝากเงินนะฮะมีการขายสลากก็คือต้องเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีการทำธุรกิจอื่นๆเรื่องของการปล่อยกู้อะไรเพื่อจะให้ได้เงินเข้ามาอันนี้เราเห็นภาพแล้วเราเห็นธกสล่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ธกสนี่เขาให้ธนาคารนี่เขาจะเน้นไปที่กลุ่มเกษตรกร
ครับ
ซึ่งจริงๆธกสเองเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของ ให้สินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหลักแล้วก็จะมีสินเชื่อที่หลากหลายเหมือนกัน ธนาคารออมสินกับธกสสองแห่งเนี้ยเขามีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถที่จะออกสลากได้ก็จะเห็นว่าเป็นแหล่งระดมทุนเขาแห่งหนึ่งเหมือนกันก็คือพวกสลาก
ครับ ทวีสินสินทรัพย์อะไรของ <laughs> ครับ
สินอะไรของเขา ออมสินเขาก็เป็นสลากออมสินอย่างที่คุณณัฐพงศ์ทราบเนี่ยนะคะคือจริงๆแต่ว่าธกสเองเนี่ยเขาจะเน้นสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อกลุ่มต้องเรียกว่ายังไงอะสินเชื่อเพื่อให้เกษตรกรให้ผู้ผลิตให้ผู้ประกอบการทางด้านการเกษตรแล้วก็สหกรณ์การเกษตรเนี่ยเป็นหลักเพราะฉะนั้นเขาก็จะเน้นไปที่กลุ่มเกษตรกรเพราะฉะนั้นการทำนโยบายอะไรที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรเนี่ยก็จะต้องส่วนมากก็จะต้องไปผ่านธกสนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักการธรรมดาและเขาก็ระดมเงินเหมือนกันระดมเงินฝากของธกสก็เป็นระดมเงินฝากเหมือนกันออกสลากทวีสินเหมือนกันระดมเงินจากประชาชนเหมือนกันจากสถาบันการเงินอื่นๆเหมือนกัน
อืม อืมอืม อืม ครับ
เขาก็ให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจจึงจะดึงเงินฝากเข้ามาได้
ก็คือถ้าดูอย่างนี้ก็คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสถาบันเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยแต่เขาก็ยังมีก็สองอันนี้ก็คือถ้าดูแล้วมันก็คล้ายกันใช่ไหมฮะแต่ว่าวัตถุประสงค์คนหนึ่งดูเรื่องของพี่น้อง
ใช่ค่ะ เงินออมประชาชนอะไร
เงินออมประชาชนอีกคนหนึ่งดูเรื่องของพี่น้องเกษตรกรทั้งฝากทั้งจ่ายทั้งอะไรเงี้ยผ่านโครงการต่างๆของรัฐบาลเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ทำนโยบายรัฐได้เหมือนกัน
โครงการรับจำนำข้าวอย่างเงี้ย
จริงๆก็คือโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยรัฐบาลก็ใช้ธกส.นี่แหละเป็นช่องทางในการจ่ายเงินเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยมี
ครับ
เรียกว่าอะไรมี
เขาเป็นลูกค้าธกสอยู่แล้ว
เป็นลูกค้าอยู่แล้วใช่เป็นลูกค้าอยู่แล้วมีข้อมูลอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าจะให้สินเชื่ออะไรหรือจะสนับสนุนอย่างเรื่องบัตรเครดิตเกษตรกรเนี่ยนะคะเป็นนโยบายหนึ่งเหมือนกันเนี่ยก็ผ่านธกส.เหมือนกัน
ครับ อืม
เพราะว่าความที่เขาเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยเขาสามารถทำได้แล้วเขาก็สามารถที่จะปล่อยสินเชื่อ ให้กับเกษตรกรได้โดยตรงอยู่แล้ว
ครับและระหว่างธนาคารนี่เขาก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหม
ทำได้ค่ะแล้วจริงๆธนาคารออมสินเองธกส.เองหรือธนาคารสถาบันการเงินเฉพาะกิจอื่นๆเองเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะทำธุรกรรมระหว่างกันได้เพราะฉะนั้นการกู้ยืมลักษณะที่เป็น
อืม
interbank เนี่ยเขาเรียกว่าการทำธุรกรรมระหว่างธนาคารซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องทำเฉพาะสถาบันการเงินเฉพาะกิจอย่างเดียวนะคะสามารถข้ามไปที่สถาบันการเงินอื่นธนาคารพาณิชย์เองก็สามารถที่จะใช้
ครับ
interbank ไปกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจได้หรือแม้แต่สถาบันการเงินรูปแบบอื่นยกตัวอย่างเช่นสหกรณ์
ครับ อืม
ต่างๆก็สามารถที่จะใช้ลักษณะของ เงิน interbank เงินกู้ยืมระหว่างธนาคารและระหว่างสถาบันการเงินด้วยกันได้เหมือนกัน
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะมาถามช่วงหน้านะฮะมันคืออะไร
ค่ะ
interbank เนี่ยนะฮะเงินกู้ยืมระหว่างธนาคารเนี่ยมันคืออะไรตอนนี้มันเป็นประเด็นมากนะฮะแล้วมันทำให้เกิดไอ้ปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันวันนี้เนี่ยนะฮะเงินที่พี่น้องประชาชนไปถอนที่ธนาคารออมสินถึงประมาณเกือบ 20,000 ล้านบาทนะฮะที่หักกลบลบหนี้แล้วนะฮะติดลบวันนี้ 20,000 ล้านบาทนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ